สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ K-VIsdom Season สาม Education is for All นะคะ วันนี้ก็มาในหัวข้อเรื่องเอ่อ Non-Mendelian Genetics ก็คือ Non-Mendelian Genetics เนี่ยมันก็เหมือนแบบเป็นพันธุศาสตร์ที่มันนอกเหนือจากเมนเดล ทีนี้หัวข้อของวันนี้ก็จะมี extension ของ Mendelian Genetics ก็คือจะเป็นพวกที่แบบ Mendelian ไม่ได้พูดถึงไว้ แล้วก็อันที่สองก็คือจะเป็น linked gene ก็คือยีนที่อยู่บนโครโมโซมเดียวกัน อันที่สามก็จะเป็น sex and sex linked inheritance ก็คือจะเป็นพวกยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศ แล้วก็หัวข้อที่สี่ หัวข้อสุดท้ายก็จะเกี่ยวกับ pedigree งั้นเรามา recap classical genetics หรือว่า Mendelian genetics กันก่อน ก็คือสมมุติว่า เออเรามารู้จักคำสำคัญกันก่อนละกัน โอเค สมมติว่าเราพูดถึงคำว่า heterozygote heterozygote ก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเป็น heterozygous homozygote ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเป็น homozygote เอ้ย homozygous ทีนี้ heterozygous กับ homozygous คืออะไร heterozygous ก็คือสมมติว่าเรามีแบบยีนยีนหนึ่งชื่อยีน A มีอัลลีนอยู่สองตัวก็คือ A ใหญ่กับ A เล็ก heterozygous ก็คือการที่อัลลีนสองตัวนี้ไม่เหมือนกันก็คือจะเป็น A ใหญ่ A เล็ก ส่วน homozygous ก็คืออัลลีนสองตัวนี้ก็คือจะเหมือนกันก็คือแบบเป็น A ใหญ่ A ใหญ่หรือ A เล็ก A เล็ก ทีนี้ก็ถ้าสมมติว่าเรามีพ่อกับแม่เป็นรุ่น P สมมติว่าพ่อมี genotype genotype ก็คือเป็นแบบ เออเป็นตัวอักษรที่แสดงถึงอัลลีนของสิ่งมีชีวิตอัลลีนก็คือเป็นแบบเป็นรูปแบบของยีนที่แสดงออกมาก็คือยีนก็มีแบบรูปแบบที่แตกต่างกันสมมติเป็นยีนเรื่องสีผิวยีนสีผิวก็มีหลายแบบก็คือแบบเป็นสีผิวแบบสีอ่อนสีเข้มอะไรประมาณนี้ สมมติว่าให้พ่อมีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ ส่วนแม่เป็นมีฟีโนไทป์เป็น A เล็ก A เล็ก แล้วก็ดังนั้นเราก็จะได้รุ่นลูกก็คือรุ่น เอฟ หนึ่ง เป็นเราก็จะโยงเข้ามาแบบจับคู่ทีละคู่ก็คือจะเป็น A เล็ก A เล็กเอ้ย A ใหญ่ A เล็กซึ่งมันก็จะเป็น A ใหญ่ A เล็กทั้งสี่ตัว ซึ่ง A ใหญ่ A เล็กก็คือจะเป็น heterozygous ลูกก็เลยจะเรียกว่า heterozygote สมมุติให้ยีนนี้แบบควบคุมลักษณะแบบเออสีผมละกัน สมมุติสมมุติเฉยๆละกัน โอเค ให้ A เป็นแบบผมดำ ส่วน A เล็กเป็นแบบผมสีทอง ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนี้หรอก แต่ว่าสมมุติเพื่อให้เห็นภาพ โอเค ต่อไปถ้าสมมติว่ามีเราเลือกรุ่นลูกมาสักคนหนึ่ง ให้เป็นแบบพ่อของรุ่นต่อไป โอเค อันนี้ก็คือเราเลือกมาเนาะ เป็นพ่อ แล้วก็เอาแม่มาจากแบบอีกครอบครัวหนึ่ง ที่แบบเป็น A ใหญ่ A เล็กเหมือนกัน ซึ่ง อ่ะ A ใหญ่ A เล็กเนี่ย มันก็จะแสดงลักษณะสีดำออกมาเนาะ เพราะว่า A ใหญ่ก็คือเป็นยีนเด่น ดังนั้นรุ่นลูกของพ่อแม่คู่นี้ก็คือ เอฟ สอง ก็จะมีได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กอีกคนนึง แล้วก็ A เล็ก A เล็ก คือเหมือนแบบมันมันไม่ได้หมายความว่าพ่อกับแม่มีลูกสี่คน คนแรกจะต้องเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ คนที่สองต้องเป็น A ใหญ่ A เล็ก มันคือแค่เป็นความเป็นไปได้เฉยๆ ก็คือแบบความเป็นไปได้ที่ลูกจะออกมาเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ ก็คือจะเป็นหนึ่งส่วนสี่ ความเป็นไปได้ที่ลูกจะออกมาเป็น A ใหญ่ A เล็ก ก็จะเป็นสองส่วนสี่หรือหนึ่งส่วนสอง คือมันเป็นแค่ความเป็นไปได้เฉยๆ ซึ่งนี่ก็แบบเป็น classical genetics เนาะ แบบว่าอะไรที่ตรงไปตรงมาไม่ได้มีแบบข้อยกเว้นหรือว่ามีคำอธิบายที่มันนอกเหนือจากอะไรแบบนี้ แล้วเราก็จะมาดูแบบเออข้อยกเว้นหรือว่าสิ่งที่นอกเหนือออกไปจากแบบเออคำอธิบายของเมนเดล ก็คือเป็นแบบพวก extensions of Mendelian genetics แบบจากที่เห็นในรูปนี้ใช่ไหม แบบที่เมนเดลทดลองกับถั่วเขียวหรือถั่วอะไรสักอย่าง ก็คือเขาอะศึกษาลักษณะของถั่วที่มันมีแค่สองอย่าง เช่นแบบเออถั่วเม็ดกลมกับเม็ดฟีบ มันไม่มีถั่วลักษณะแปลกๆกว่านี้ออกมา คือมันมีแค่แบบสองลักษณะระหว่างขาวกับดำอะไรแบบนี้ แต่ว่าแบบเออในแบบชีวิตจริงที่เราเจอกันอะสมมติดูในรูปก็ได้ว่าแบบแมวอะอย่างสีตาแมวมันก็ไม่ได้มีแค่สีสองสี แต่มันก็แบบมีสีฟ้า มีสีเหลือง มีสีเขียว ขนสีแมวนี่ยิ่งแบบซับซ้อนเข้าไปใหญ่เลย มันไม่ใช่มีแค่แบบสีขาวทั้งตัวหรือสีดำทั้งตัว มันยังมีแบบขนสีแซมอันนี้เข้าไป แล้วมันไม่ใช่แค่แซมเข้าไปตรงตำแหน่งนี้เท่านั้น มันยังแบบแซมตรงไหนก็ได้ ดังนั้นมันก็แบบแสดงให้เห็นว่า genetic ของเมนเดลอ่ะ มันอธิบายไม่ได้ทุกอย่าง งั้นเรามาดูอย่างแรกก่อนเลยก็คือเป็น degree of dominance มันคือแบบลักษณะการข่มของอะลีนก็คือเรามีอะลีน A ใหญ่ สมมุติเรามีอะลีน A ใหญ่กับ A เล็กใช่ไหม ปกติเราจะใน classical genetics เราจะบอกว่าสิ่งนี้คือยีนเด่น A ใหญ่เป็นยีนเด่น แล้วก็ A เล็กเป็นยีนด้อย ถ้า A ใหญ่อยู่คู่กับ A เล็ก หมายความว่า A ใหญ่จะถูกแสดงออกมา สิ่งนี้คือ complete dominance มันก็คือเป็น Mendelian genetics classical genetics ปกติเลย คอนเซปต์ของมันก็คือ heterozygote ก็คือพวกที่มี genotype เป็นแบบ A ใหญ่ A เล็ก จะมี phenotype phenotype ก็คือเป็นลักษณะที่แสดงออกมา เช่นแบบ เออ เป็นลักษณะสีผม ลักษณะแบบความสูงอะไรแบบเนี้ย ที่มันเห็นได้ด้วยตาเปล่า ส่วน homozygote ก็คือเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ ก็คือเน้นว่าเป็น homozygote ที่เป็นลักษณะเด่น ก็คือเราจะเรียกว่า dominant แบบดูจากในรูปนี้ ในรูปนี้มันก็จะเป็นแบบตารางว่าแบบเออเราเอาสองอันนี้มา cross กัน ก็เห็นว่า B ใหญ่ B ใหญ่กับ B ใหญ่ B เล็ก ลักษณะที่ออกมามันคือสีม่วงเหมือนกัน มีแค่ B เล็ก B เล็กที่มันแบบแตกต่าง อันนี้ก็คือเป็น complete dominance ก็คือการข่มสมบูรณ์ ต่อไปก็คือจะเป็น incomplete dominance incomplete dominance มันจะต่างจาก complete dominance ตรงที่ heterozygote หรือว่าพวกที่เป็น A ใหญ่ A เล็ก มันจะแสดงลักษณะระหว่าง ระหว่าง A ใหญ่กับ A เล็กออกมา คือบางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้แบบเป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอันไหนที่ข่มอันไหนเป็นพิเศษ เราอาจจะใช้แบบ เออ อาจจะใช้ A กับ A แดดอะไรอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งลักษณะระหว่างกลางนั้นมันก็อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบตรงไปตรงมาแบบในรูปที่เป็นแบบดอกไม้สีชมพูที่เกิดจากดอกสีแดงกับสีขาวก็ได้ อาจจะเป็นลักษณะอื่นๆที่มันแบบมันแตกต่างกับพ่อแม่ แต่ว่ามันเป็นลักษณะตรงกลาง งั้นสมมุติว่าถ้าเรามีสมมติเอาเอาอันนี้มา สมมุติเรามี R ใหญ่ R เล็กกับ R ใหญ่ R เล็ก ลูกที่ออกมามันก็จะมีอันนี้หนึ่งตัวแหละ ก็มีอันนี้โอกาสเป็นสองเท่า ก็อันนี้โอกาสเป็นอีกหนึ่งเท่า นั้นอันที่เป็น R ใหญ่ R ใหญ่ มันก็ชัดเจนเนาะว่าจะเป็นสีแดง ส่วน R ใหญ่ R เล็ก มันก็จะแสดงเป็นชมพูแทน แล้วก็ R เล็ก R เล็กก็เป็นสีขาวปกติ โอเค อันนี้ก็คือ incomplete dominance ต่อไปเป็น codominance codominance มันจะค่อนข้างน่าสับสนกับ incomplete dominance ตรงที่แบบมันเกี่ยวกับเออลักษณะของ heterozygote ที่มันแตกต่างจากพ่อแม่ แต่ว่า codominance เนี่ย ถ้าลูกเป็นแบบลักษณะใหม่ที่แตกต่าง มันจะเป็นลักษณะที่เหมือนเอาพ่อกับแม่มารวมกัน เหมือนตัวอย่างในรูปนี้เลย ถ้าเป็น incomplete dominance มันจะเป็นสีชมพู หรือเป็นสีอื่นๆ ระหว่างกลางนี้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ก็คือมันมีทั้งขาวทั้งแดงออกมาเลย ต่อไปก็จะเป็น over dominance over dominance มันจะพูดถึงแบบสิ่งที่ heterozygote ได้มากกว่าพวก homozygote ตัวอย่างที่แบบเออยอดนิยมก็คือเรื่องโรค sickle cell sickle cell เนี่ยมันคือการที่เม็ดเลือดแดงกลายเป็นรูปเคียวแบบนี้ คือปกติเม็ดเลือดแดงจะกลมๆ แล้วก็มีรอยบุ๋มตรงกลางอย่างนี้ก็คือปกติ อันนี้คือ sickle cell คนที่เป็นโรค sickle cell เนี่ยเออ sickle cell มันเป็นโรคที่เป็นยีนด้อยเนาะงั้นเราให้เป็น เอ เอ นั้นคนปกติก็จะเป็น เอ ไอ เอ ไอ ซึ่งคนที่เป็น sickle cell เนี่ยเม็ดเลือดแดงมันจะไม่สมบูรณ์ดังนั้นมันก็จะลำเลียงออกซิเจนได้น้อยกว่าปกติ แต่ทีเนี้ยคือมันคนที่เป็น sickle cell อ่ะมันจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งเป็นแบบเออ benefit ก็คือเราจะสามารถต้านทานมาลาเรียได้ ซึ่งสิ่งเนี้ยมันทำให้คนที่มีจีโนไทป์เป็น heterozygous ได้รับความต้านทานมาลาเรียนี้มา ที่บอกไปว่า sickle cell มันอยู่บนเป็นยีนด้อยเนาะ ดังนั้นคนที่เป็น heterozygous เนี่ย ก็ทั้งไม่เป็น sickle cell แล้วก็ต้านทานมาลาเรียได้ด้วย ในขณะที่แบบคนที่ไม่เป็น sickle cell แบบแบบ homozygote แบบเนี้ย เขาจะไม่สามารถต้านทานมาลาเรียได้ ดังนั้นคนที่มีฟีโนไทป์เป็นแบบ heterozygous มันก็จะมีแบบความเด่นกว่า มันคือความแบบได้รับผลประโยชน์ที่ดีกว่าคนที่เป็น homozygote ต่อไปจะเป็นเรื่อง multiple alleles ก็คือบางทีเนี่ย alleles มันไม่ได้มีแค่สองอัน ที่พูดไปแล้วเนาะว่าแบบ คือสมมุติว่า เออตัวอย่างที่แบบค่อนข้างโด่งดังก็คือแบบเรื่องกรุ๊ปเลือด เรามีกรุ๊ปเลือด A กรุ๊ปเลือด B กรุ๊ปเลือด เอ บี และกรุ๊ปเลือด O ใช่ไหม ซึ่ง ซึ่งแบบ เออ เอ๊ะ แป๊บนึงนะ กิดกิดกิด
อ่ะ
กรุ๊ปเลือดที่มันไม่ใช่ multiple allele ไหมนะ
ใช่
ใช่มันเป็น multiple allele
เอ บีโอ อ่ะใช่
แป๊บนึงนะ
I A I B I
ไม่ใช่ codominant
โอ้เออว่ะ มันมี I เล็กด้วยนี่ว่ะ โอ้โอเค
แป๊บนึง
แล้วกรุ๊ปเลือดเป็น codominant
พูดถูก ไอ เอ บี ใช่
โอเค
แต่ว่านับเป็น
ขอโทษ
อะไร
โอเค เอาใหม่
เทียมลูกวัวถูก
โอเค ต่อไปก็คือจะเป็น multiple alleles multiple alleles ก็คือการที่เรามี alleles ก็คือลักษณะของยีนนั้นอะมากกว่าหนึ่งลักษณะ ตัวอย่างเช่นกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปเรามีกรุ๊ปเลือด A B A B แล้วก็ O ใช่ไหม เรามี allele สาม allele สำหรับกรุ๊ปเลือดก็คือ ไอ เอ ไอ บี แล้วก็ I เล็ก มันไม่ได้มีแค่สอง allele แล้ว ดังนั้นคนกรุ๊ปเลือด A อ่ะก็คือจะมีจีโนไทป์ได้สองแบบก็คือ ไอ เอ ไอ เอ หรืออาจจะเป็น ไอ เอ ไอ ก็ได้ กรุ๊ปเลือด B ก็เหมือนกัน ก็คืออาจจะเป็น ไอ บี ไอ บี หรือเป็น ไอ บี ไอ แต่ว่าถ้าคนที่กรุ๊ปเลือด เอ บี อ่ะก็คือจะมีจีโนไทป์ได้แบบเดียวก็คือ ไอ เอ ไอ บี กรุ๊ปเลือด O ก็คือจะเป็น I เล็ก I เล็ก ซึ่งสิ่งเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่ามันมีมากกว่าหนึ่ง allele แล้วมันก็มีหลายลักษณะด้วย เราจะมีแบบแบบลำดับการข่มก็คือ ไอ บี จะเท่ากับ ไอ เอ แต่ทั้ง ไอ บี และ ไอ เอ อ่ะจะมากกว่า I คือถ้าถ้า ไอ บี กับ ไอ เอ อยู่ด้วยกัน มันก็แสดงออกร่วมกัน สิ่งนี้ก็เป็นเอ่อ codominant เอ๊ะ ใช่ เป็น codominant ส่วนถ้า ไอ เอ หรือ ไอ บี อยู่กับ I เล็ก ไอ เอ กับ ไอ บี ก็จะถูกแสดงออกมาเหมือนอันนี้กับอันนี้ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นกระต่าย สีของกระต่ายเนี่ยมันถูกกำหนดด้วยยีนทั้งหมดหนึ่งยีนเนาะหนึ่งยีน แต่ว่ามีสี่อัลลีนก็คือมี C C C H C H แล้วก็ C เล็ก ซึ่งลำดับการข่มมันก็ตามนี้เลยก็คือ C ใหญ่มากกว่า C C H มากกว่า C H มากกว่า C ดังนั้น กระต่ายที่เป็นสีดำ สีดำคือ C ใหญ่ จากดูในรูป กระต่ายที่มีสีดำมีสามารถมีจีโนไทป์ได้ตั้งสี่แบบ ก็คือเป็น C ใหญ่ C ใหญ่เราจะเป็น C C H C C H หรืออาจจะเป็น C ใหญ่ C เล็กก็ได้ ส่วนกระต่ายสีชินชินชิล่าก็จะมีจีโนไทป์ได้สามแบบ ก็คือจะเป็น C ชินชิล่า C Himalayan แล้วก็ C ชินชิล่า C ชินชิล่า แล้วก็ C ชินชิล่า C เล็ก โอเค แล้วก็ Himalayan ก็มีได้สองแบบ ก็คือ C Himalayan C Himalayan แล้วก็ C Himalayan C เล็ก ส่วนสี albino ก็คือสีขาวก็จะมีได้แบบเดียว ก็คือ C เล็ก C เล็ก เห็นได้ว่าแบบพอมันมีหลายอัลลีน เราก็จะต้องดูด้วยว่าอัลลีนไหนมันสามารถข่มตัวไหนได้บ้าง เพื่อที่จะดูว่าลักษณะไหนมันจะถูกแสดงออกมา ต่อไปจะเป็นเรื่อง polygene ก็คือ แบบสมมติบางลักษณะเนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดด้วยแค่ยีนยีนเดียว อย่างเช่นอันนี้น่าจะเป็นลักษณะสีผิวเนาะก็คือลักษณะสีผิวมันไม่ได้ถูกกำหนดด้วยแบบแค่ยีนที่ตำแหน่งเดียวบนโครโมโซม แต่ว่ามันมียีนหลายตัวที่สามารถกำหนดแล้วก็ทำให้สิ่งเนี้ยเปลี่ยนแปลงไปได้ มันจะเรียกเอฟเฟกต์นี้ว่า additive effect คือเหมือนเป็นแบบเอฟเฟกต์ที่แบบสะสมทับถมกันมา ยกตัวอย่างเช่น polygene ของยีนสีผิว สมมุติว่ามีสามยีน ก็คือเป็นยีน A B C คนที่มีจีโนไทป์เป็นแบบยีนด้อยทั้งหมด ก็คือจะมีสีผิวที่ขาวที่สุด ส่วนคนที่มีฟีโนไทป์ เอ้ย จีโนไทป์เป็นแบบยีนเด่นทั้งหมด ก็จะมีสีผิวที่ดำที่สุด แต่ระหว่างเนี้ย มันก็จะเป็นความแบบเพิ่มขึ้น เท่าๆกันในการที่ยีนเด่นเพิ่มขึ้นในแต่ละตัว สมมุติ สมมุติว่าเรามีเป็น โอเค เขียนใหม่ดีกว่า แบบนี้ หรืออาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ก็คือทั้งสามจีโนไทป์เนี้ยมียีนเด่นเพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวหนึ่งตำแหน่ง สามคนเนี้ยก็จะมีสีผิวที่เข้มขึ้นมาเท่ากัน สมมุติขาวอันนี้ให้เป็นเลเวลศูนย์ ดำสุดอันนี้ให้เป็นเลเวลหก อันนี้จะอยู่เลเวลหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นเลเวลสอง เพราะว่ามียีนเด่นเพิ่มขึ้นมาสองที่ มันนับเป็นตัวตัวแบบนี้ได้เลย ดังนั้นการที่ยีนเนี้ยถูกแบบถูกเรียกว่าอะไร ถูกเออสังเกตถูกพบเจอได้ในแบบ community อะไรแบบเนี้ย มันก็จะลดหลั่นแบบนี้ ถูกไหม เพราะว่าคนตรงกลางก็จะเจอเยอะสุด คนที่ไปสุดก็จะเจอน้อยสุด ดังนั้นกราฟมันก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเค ต่อไปไปหัวข้อต่อไปก็คือ linked gene ก็คือยีนแต่ละยีนเนี่ยมันจะอยู่บนโครโมโซม แต่ละโครโมโซมใช่ไหม แต่แบบมนุษย์เรามันก็มีโครโมโซมอยู่แค่ ยี่สิบสาม คู่ แต่ยีนลักษณะที่แบบสร้างให้เราเป็นเรา ให้แบบเราหน้าตาแบบนี้ ลักษณะแบบเนี้ย มันมีแบบเป็นล้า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 นยีนเลยอะ ดังนั้นมันไม่สามารถที่จะแบบหนึ่งโครโมโซมมีหนึ่งยีนได้ หนึ่งโครโมโซมมันมีเป็นล้านยีนเลย ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่ยีนสองยีนที่เราสนใจมันอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน ทีเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมแหละที่เราจะไปคิดมันเหมือนเมื่อก่อน อันนี้ก็คือแบบอ่ะโดยปกติแล้ว ยีนที่อยู่บนโครโมโซมที่แตกต่างกัน เราก็สามารถคิดแยกกันได้เลยเนาะแบบก็คือมันแยกกันตอนที่มันแบ่งเซลล์มันก็สามารถเอาอะไรออกมาร่วมกันก็ได้ ส่วนอันนี้ก็คือการที่ยีนอยู่บนโครโมโซมเดียวกันแต่ว่าอยู่ห่างกัน ก็คือตอนแบ่งเซลล์เนี่ยมันจะมีอยู่ อยู่เอ่อ process หนึ่งที่มันจะแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกัน ก็คือเรียกว่า crossing over สมมุติว่าเรามีโครโมโซมสองแท่งแบบนี้ การ crossing over อ่ะจะทำให้มันกลายเป็นแบบนี้แทน ก็คือมันแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกัน แค่สลับขากันแค่นั้นเอง ซึ่งถ้ายีนมันอยู่ห่างกันมากพอแบบห่างกันมากๆแบบคนนึงอยู่ขอบบนสุดอีกยีนนึงอยู่ขอบล่างสุด มันก็แยกกันได้อยู่แล้ว ดังนั้นมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการคิดของเรา อาจจะมีผลนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ระดับที่มันสร้างความแตกต่างขนาดนั้น ดังนั้นแกมมีตที่สร้างก็คือสิ่งที่แบบสามารถแบ่งออกมาจากเซลล์นี้ได้อะมันก็จะยังคล้ายๆเดิมอยู่ ต่อไปถ้ายีนอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน แล้วมันก็อยู่ใกล้กันด้วย ทีนี้มันก็จะแตกต่างออกไปจากเดิมแล้ว เพราะว่าการที่เซลล์มันจะแบ่งแล้วก็แลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันเนี่ย มันมีโอกาสที่สองอันเนี้ยตอนแลกเปลี่ยนจะติดไปด้วยกัน เหมือนในรูปนี้ก็คือโอกาสที่มันจะเกิดแบบเนี้ย มันจะเยอะกว่าการเกิดแบบนี้ถูกไหม เพราะแบบ คือเซลล์มันก็ ตอนแบ่งมันก็คือมันก็แบ่งแบบมันไม่ได้สนใจว่าเรามันมียีนอะไรอยู่บนสิ่งที่มันจะสลับกันบ้าง มันก็สลับกันเฉยๆ ดังนั้นการที่โอกาสที่แบบมันจะเอาแค่ A เล็กออกมาจากอันนี้ แล้วเอาไปต่อกับส่วนแค่เล็กๆตรงเนี้ยมันน้อยกว่า การที่สองอันนี้มันจะติดไปด้วยกัน แล้วก็สลับกับอันนี้ได้ ดังนั้นการเกิด การสลับอ่ะมันก็จะน้อยลง เราจะเรียกแบบพวกเออสิ่งที่เกิดมาจากการ สลับที่เกิดขึ้นได้ยากแบบนี้ว่า recombinant ก็คือจะทำให้มันจะเกิดลักษณะที่แบบแตกต่างจากพ่อแม่ แต่ว่าถ้าเป็นสิ่งที่ แบบเหมือนพ่อแม่ก็คือไม่ได้เกิด crossing over ที่ทำให้สองยีนนี้แยกออกจากกัน ก็จะเรียกว่า parental ซึ่ง จากการที่เรารู้ว่ามันจะเกิดการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันใช่ไหม ดังนั้น ถ้ายีนอยู่ห่างกันมาก การที่มันจะถูก แยกออกจากกันก็จะเกิดขึ้นมาก มาดูการทดลองอันนี้ก็คือเรามีแมลงหวี่ สองตัว สองลักษณะที่เราสนใจก็คือสีของตากับความยาวของปีก ก็คือยีนสองยีนเนี้ยมันอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน สมมุติอันนี้ก็คือเป็นลักษณะตามนี้เนาะ ตาสีแดงแล้วก็ปีกปกติ แต่อีกตัวหนึ่งอะตาสีม่วง แล้วก็ปีกกุด โอเค ลูกที่ออกมาก็ชัดเจนเนาะ มันก็เกิดขึ้นได้แค่แบบเดียวก็คือ เป็นแบบ heterozygous ทำ ก็คือเรียกไอตัวนี้ว่า heterozygote แล้วก็รูปร่างโครโมโซมมันก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนมันแยกมันเอามาอย่างละครึ่ง ต่อไปเราเอาตัวลูก เอฟ หนึ่ง ไปผสมกับอีกตัวหนึ่งที่เราจะเรียกว่า tester tester ก็คือจะเป็นแบบเป็นยีนด้อยทุกตำแหน่ง ดังนั้น เอฟ หนึ่ง เนี่ยมันสามารถเกิด crossing over ได้ใช่ไหม มันจะแลกขากันได้ ดังนั้นการแลกขาของมันอ่ะมันจะทำให้เกิดสิ่งนี้ ก็เป็น พี อาร์ บวกกับ พี จี บวก ในกรณีที่มัน crossing over แล้วแยกสองยีนนี้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีโอกาสที่ crossing over ไปแล้วมันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบสมมติมันยกไปทั้งอันอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเหมือนเดิมก็ได้ ดังนั้นโอกาสมันก็จะเปลี่ยนไปแหละ งั้นเรามาดูลูกของสิ่งนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นพวกที่ไม่ได้เกิด crossing over คือมันเกิด crossing over แต่ว่าสองยีนเนี้ยมัน cross ไปด้วยกัน ดังนั้นมันก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะถูกแยกออกจากกัน จนกลายเป็นแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นเราก็มาดูลูกของสองตัวนี้ สิ่งที่มันเกิดจากไอตัวที่แยกออกจากกันไม่สมบูรณ์อะลักษณะมันก็จะเหมือนกับพ่อกับแม่เนาะ เราก็เลยเรียกว่า parental แต่ลักษณะที่เกิดจากการ crossing over ที่มันทำให้แยกสองยีนนี้ออกจากกัน แยกสลับอะไรแบบเนี้ย มันจะเรียกว่า recombinant งั้นเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า percent recombinant ก็คือเราใช้คำนวณเพื่อที่จะดูระยะห่างของยีน เพราะว่าการโอกาสการเกิด crossing over สำเร็จเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระยะห่างของยีนบนโครโมโซมเนาะ ซึ่งสูตรมันก็จะเป็นตามนี้เลย งั้นสมมุติว่าเรามี recombinant ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตัว ดังนั้นเรามีเท่านี้ เราก็หารสิ่งมีชีวิตทั้งหมด มันจะเป็นเราก็จะได้ค่าออกมาเนาะ ค่าอะไรสักอย่างออกมา หน่วยจะเป็นเซนติมอร์แกน เราสามารถเอาค่านี้ไปทำยีนแมปได้ ยีนแมปมันก็คือเหมือนเป็นแค่แบบเป็นภาพจำลองโครโมโซมว่ายีนสองยีนนี้มันห่างกันเท่าไหร่ ถ้าเรามียีน พี อาร์ กับยีน วี จี นั้นความห่างของสองยีนนี้มันก็จะเป็นช่องว่างเซนติมอร์แกน โอเค เพื่อนจบแล้ว
อ่าหรือว่า เราต้องเก็บข้อมูล ถ้าเรา
ไม่มีปิดคลิปเลยเหรอ
มีคลิปยังมีคลิปยังไม่ว่าปิดคลิปยัง
หืม
ไม่พูดปิดคลิปยัง
โอ้
ก็พูดปิดคลิปไหม
เออเนาะงั้นเราแยกเป็นสองคลิปแล้วกัน โอเค
ยากเลย
โอเค งั้นวันนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาต่อเรื่อง sex แล้วก็ sex link ยีน แล้วก็เรื่อง pedigree แล้วก็จะมีการให้ทำแบบฝึกหัดเล็กน้อย โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก